ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะวันนี้ก็กลับมาพบ tonkung กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ก็มาอยู่กับที่หน้าเดสก์ท็อปผมนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการลง เออ mod Shadow Pack นะครับก็ภาษาไทยเรียกว่า นี่ mod แสงเงานะครับ ก็วิธีการลงมันก็ง่ายมากนะครับเพียงแค่คุณทำตามผมก็พอครับ อย่างแรกนะครับเราต้องมีสองเว็บนี้ก่อนนะครับ ก็เออไม่ใช่วางตรงนี้ไปนะครับ โอเคนะฮะ ก็อย่างแรกเรามาดูที่ mod optifile กันก่อนเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจอันนี้นะครับมา optifile นะครับ หนึ่งจุดสิบ นะครับ นี่นะครับ Minecraft เวอร์ชันนี้นะครับกดเข้าไปตรงดาวน์โหลดนี่นะ โอเคไปแล้วก็ ขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็ แป๊บหนึ่ง ย้อนก่อนมาย้อนแป๊บหนึ่งนะฮะ รอห้าวิตรงนี้อ่ะ
คุณกำลังมองหาการทำรายได้มาก
กด skip ไปนะ นี่ครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้หน้านี้ไม่ต้องสนใจเลยครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ โอเคเอาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะ กดไปนะฮะ แล้วก็รอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้น ก็ปิดเว็บนี้ไปนะเพราะไม่สำคัญอะไรแล้ว โอเคดาวน์โหลดก็เสร็จแล้วนะฮะ นี่ครับหน้าตาของ ที่ไฟล์นะครับพอลงเสร็จแล้วก็มาวางไว้หน้าเดสก์ท็อปก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งทำอะไรขึ้น ก็มาดูที่หน้าเว็บ Shadow Pack นะครับ โอเค Minecraft หนึ่งจุดสิบ นะครับมัน เขียนว่า หนึ่งจุดสิบ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ด สามารถใช้ได้นะ ดูกันเลื่อนลงมานะครับ โอเคเรามาดูตรงนี้กันนะแป๊บนึง อันนี้สำหรับเออ หนึ่งอันนี้หนึ่งสำหรับ หนึ่งจุดแปด อันนี้จะเป็นใช้ได้ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดสิบ นะฮะโอเคครับ เออส่วนไอ้มอดฟองนี่ก็แล้วแต่จะลงหรือไม่ลงก็แล้วแต่นะครับถ้าใคร เกิดแล้วแต่ครับจะลงไม่ลงก็แล้วแต่ครับแต่ผมก็จะ จะโหลดนี่นะฮะ เจ้าพวกนี้นะฮะกดเยียนะฮะ หลักร้อย โอเค โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นะครับกดดาวน์โหลดอันนี้นะครับเลือกอันไหนอย่างหนึ่งนะครับเลือกไหนก็ได้ไม่ก็เลือกทั้งหมดนะครับ มาดูผมจะเลือกอันกลางดีกว่านะครับ โอเค อ่ะ อืม ขึ้นช้าหนึ่งนะกำลังดาวน์โหลดไอ้นี่อยู่ เลื่อนลงมานะ แป๊บหนึ่งนะ มา รู้สึกว่าเราสามารถใช้เออ Shadow นะครับของ หนึ่งจุดเก้า ได้นะครับ และเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบ สามารถใช้ได้นะครับ เราก็เลือกเอาจะเอาอันไหนบ้าง เอาแบบธรรมดาหนึ่งอันนะครับ และอันกลางหายหนึ่งอีกหนึ่งอันนะครับ เอาสองอันพอ นะ นี่แล้วก็รอห้าวิเหมือนเดิมครับดาวน์โหลด โอเค กด skip นะครับ ส่วนไอ้หน้านี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบ นะครับ ก็ เนี่ย ไอ้ลิงก์เนี่ยผมจะเอาไว้ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค นะ เกิดใครคอมไม่ค่อยดีก็เลือกอันนี้นะครับ ลิสต์อันแรกเลยนะครับ ใครสเปคโหดๆหน่อยก็เอาอันนี้ไปนะครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ นะครับ แรงมากนะครับ ก็ดาวน์โหลดนะครับ ครับ ขึ้นเรียบร้อย อืม อืม กดดาวน์โหลดอีกทีนะครับ เมื่อกี้มันเกิด ทางเทคนิคนิดนึงนะดาวน์โหลดไปเนี่ย มีพวกเว็บมันเด้งขึ้นมานะเว็บอื่นไม่เกี่ยว โอเค ปิดนี้ไปแล้วก็อีกอันหนึ่ง กด skip เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้นะฮะ โอเคแล้วกดดาวน์โหลดนะ ขึ้นไหมไม่ขึ้นต้องกดสองครั้ง กดไปครั้งหนึ่ง ขึ้นไหมขึ้นแล้วอ่ะเรียบร้อย ดาวน์โหลดเสร็จอย่างรวดเร็วนะครับ ก็มันดาวน์โหลดไวอยู่แล้วเนี่ยก็โอเคครับพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับอย่าเพิ่งสนใจอันนี้เหมือนเดิมนะครับ วางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อน และมาดูที่ optifile กันนะครับช่วยให้เกมมันลื่นขึ้นนะครับก็กดดับเบิลคลิกเข้าไป ขึ้นมาแล้วนะครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้อย่าไปสนใจพวกนี้มันนะครับก็เอาไว้อย่างเดิมนะครับ เนี่ยนะ App Data นะครับถ้าเกิดไม่ตรงก็ เอาไว้ที่โฟลเดอร์ Minecraft เนี่ยครับ ที่เราลงนะฮะโอเคกด install ไปครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บนึงโอเคครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ optifile อะไรเนี่ยนะฮะก็กดโอเคไปครับ ก็จะดักให้ และไม่ต้องสนใจนี้แล้วเราก็ลบทิ้งขยะไป ไม่ก็เก็บไว้ก่อนนะฮะ ก็มาดูที่อันนี้กันนะครับ อันนี้ก็นะครับ ก็เราก็ต้องเข้าไปในที่ตรงนี้นะครับ พิมพ์ว่า run ก่อนก็ได้นะโอเค มันจะมีกระดาษอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ไม่ก็ถ้าเกิดใครไม่มีก็พิมพ์สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับลบให้นะครับ พิมพ์ว่าเปอร์เซ็นต์ app data นะครับ อย่างที่เห็นนะครับที่ผมซูมให้ดูนะครับ กดโอเคไปนะครับ ก็มาอยู่ที่ Minecraft นี่นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วมาดูที่ Shader Pack นะครับ อันนี้นะฮะขยายได้ไหมเนี่ยอืมโอเคครับ กดดับเบิลคลิกไป Shader Pack นะครับ ก็ว่างเปล่านะครับ แล้วก็เอาสองอันนี้ใส่เข้าไปนะ เรียบร้อยครับ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็เข้าตัวเกมเลยครับ อย่ารอช้านะครับโอเคครับ ก็ให้ใส่ชื่ออะไรไปก็ได้นะใส่ชื่อผมเองไปเนี่ย โอเคครับ แล้วนะและเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ Optifine นะฮะเขียน Optifine นะครับโจโจและอันนี้มันจะเขียนว่า d delete อะไรเนี่ยครับ สิบเนี่ยครับ Optifine ข้างหลังนะครับ แล้วก็กด play ไปนะฮะส่วนใครยังไม่มีตัวเกมตัวนี้นะครับ ก็สามารถเดี๋ยวผมก็สามารถดาวน์โหลดได้นะผมก็จะให้ลิงก์สอนโหลด Minecraft หนึ่งจุดสิบ เอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ เป็นลิงก์ดาวน์โหลด Minecraft หนึ่งจุดสิบ นะครับ Minecraft หนึ่งจุดสิบ นะฮะก็นะไปดูกันแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครยังไม่มีนะฮะโอเคก็เรามาเล่นเกมกันครับเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วก็เลือกแมปแบบลงเอาไว้นะ แล้วก็รอเข้าหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคครับมาแล้วก็มันจะเขียนว่าแบบนี้ครับ you can install sixty bit Java in อะไรเนี่ยครับ ก็ o format อะไรเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับมันก็เขียนประมาณนี้เกิดลง Optifine แล้วก็จะเขียนแบบนี้นะฮะโอเคแปลว่าถูกต้องนะ Optifine เสร็จสมบูรณ์อ่ะเดี๋ยวมาดูที่นี่ดีกว่านะครับ กดกด อี เอส ซี นะครับ เลือก Option นะครับตั้งค่าและเลือกมาที่ Setting Video Setting ตรงนี้นะครับ ตั้งค่าอะไรอย่างเนี้ยนี่ครับแล้วเข้ามานี่นะครับ ก็นี่คือ Optifine สามารถปรับอะไรได้นะครับ เอฟ พี เอส อะไรต่ออะไรนะครับ ไฟนะเรามาดู Shadow นะครับแล้วลงถามว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นนะครับ เพราะอะไรนะครับ ก็เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ Performance กันนะครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ อยู่ข้างอันนี้นะกดอันนี้นะ และเลือกและ นี่ เออลืมละมันต้องอันไหน ปรับอันนี้มั้งครับ Fast Render ปรับเป็น Off นะครับ กดครั้งหนึ่งนะครับ และกด Done นะครับ และมาดูที่ Shadow อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถเลือกได้แล้วนะครับ ว่าจะเล่นอันไหนดี ผมจะเล่นแบบเออไฮครับ โอเคนะ โอเคเราก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ถือว่ามันยังมีแหลกหน่อยนะครับ แหลกอยู่นิดนึงนะครับ ก็ยังไม่ค่อยได้ปรับอะไรมากนะ มันเลยอยู่นะฮะ ก็ดูก้อนเมฆสิครับ น่าเหลือเชื่อเหลือเกิน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับสำหรับการสอนลง มอด Shadow หรือแสงเงานั่นเองนะครับ ก็ ไปเล่นกันให้สนุกแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ปุ่มติดตามใต้คลิปด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมก็กดไลค์ด้วยนะครับ และไปกดติดตามแฟนเพจกันด้วยนะครับ และ เออติดตามคลิปต่อไปนะครับที่จะ เออนะครับ ก็ติดตามไปนะฮะก็ นี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เข้าไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ติดตามคลิปหน้าเลยนะผมจะมารีวิวนะครับ Minecraft หนึ่งจุดสิบนะครับ ก็เลยนะครับรีวิวให้ดูนะครับคลิปหน้าตามชมคลิปหน้ากด subscribe เอาไว้เลยนะครับ เรื่องกันเลย เข้ามาแล้ว เออโอเคนะครับ ปรับอะไรบ้าง โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ